พอดีเปิดนอกสถานที่แล้วเพราะว่าวันนี้เพิ่งทำงานกันเสร็จครับผมก็ไปกินข้าวกันมาแล้วก็ไปแวะซื้อของเว้ยแล้วทีเนี้ยก็อ่านคอมเมนต์ใน YouTube ไปเรื่อยๆเว้ยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ลองเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยผมก็เฮ้ยแม่งน่าสนใจเว้ยวันนี้ครับผมก็เลยจะรีวิวเครื่องดื่มชูกำลังไอ้เหี้ยกูดีแน่นอน
นี่กี่โมงวะ
ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ตีสาม ตีสามเราก็ต้อง คึกนิดนึงแดกเครื่องดื่มชูกำลังหน่อยเว้ยเฮ้ยวันนี้เราได้มา6ยี่ห้อครับผมเราไม่ต้องไปแบบว่าแนะนำแต่ละยี่ห้อเอาเป็นกูว่ากูได้มา6ยี่ห้อแดกแม่งทีละยี่ห้อเลยไอสัตว์อันแรกครับผมกระทิงแดงครับผมเย็ดเข้เป้าหมายมีไว้พุ่งชน <laughs> ชนไปแล้ว <laughs> เลิกพูดดีกว่าไม่เป็นไรการเปิดต้อง นี่ คือใครคึกๆเนี่ยแท็กซี่เขากินเลยนะกระทิงแดงอ่ะเอาละครับเดี๋ยวเราดมกลิ่นหน่อย เฮ้ยหอมนะเหมือนเขาใส่พวกแบบ กระทิงแดงหอมดีว่ะเฮ้ยชอบว่ะชอบว่ะขายที่สุดขายที่สุดรู้สึกว่าจะไปทำอีกอันนึงแล้วด้วยเป็นกระทิงแดงเป็นเรดบูลฮะ
อืม
ลูกผู้ชายตัวจริงครับผมวัดได้ลูกผู้ชายตัวจริงนี่อย่างนี้เลย
<laughs>
นี่ อันสองครับผม ว่างๆตีไก่กับพี่แล้ว <laughs> กินแล้วปั้มแม่ยาน้ำหมากกระจายเต็มเตียงนี่ กลิ่นจะหอมน้อยกว่ากระทิงแดงเมื่อสักครู่นะลองดูก่อน คาราบาวแดงอ่ะมันเหมือนจะเปรี้ยวๆกว่ารสมันจะจี๊ดๆอ่ะไอกระทิงแดงแม่งแบบว่าไอ้นี่เลยแบบกลมกล่อมเลยแบบ original เยี่ยมเลยอ่ะคือเยี่ยมเลยอ่ะสนับสนุนพี่แอดต่อไปครับผมแล้วก็ผมเชียร์คาราบาวแดงเพราะว่าคาราบาวแดงเขาสนับสนุนเชลซีผมไง ชุดซ้อม ต่อไปครับ M150 ครับผมคนจนผู้ยิ่งใหญ่เป็นไง
ของคู่บ้านคู่เมือง
ของคู่บ้านคู่เมืองไมค์ ภิรมย์พรต้องอันนี้เลยครับผม มีการเปิดกันนิดนึงยี่ห้อที่3 M150 ครับผมรักนะครับ <laughs> เดี๋ยวเขาเผื่อเขาเข้ามาดู <laughs> ดมก่อน รสชาติจะอ่อนๆว่ะ M100 ครับรสชาติมันจะแบบว่าเหมือนแบบอ่อนกว่าใครเพื่อนเลยในเนี้ยน่าจะแบบแต่กินแล้วคึกนะคึกเหมือนกันหมดกูนอนกี่โมงดีเดี๋ยวพี่วันนี้กูจะนอนกี่โมงจะนอนกี่โมงเนี่ยเหี้ยเอาละครับผมผ่านไป3ยี่ห้อครับตอนนี้ผมให้กระทิงแดงมาที่1เลยสำหรับเครื่องดื่มชูกำลังนะแต่ถ้าคึกเนี่ยกูว่าแม่งคึกเท่ากันเพราะตอนเนี้ยกูเริ่มมาละเริ่มแบบว่าไม่อยากนอนละตอนนี้ถ้าแดกอีกหน่อยนี่จะปีนเสาไฟแล้วนะไอ้สัตว์
สิบ
ลิโพวิตันดีครับผมอันนี้ถือว่านานนะ
อืม
ใครลิโพเนี่ยส่วนใหญ่เมื่อก่อนใครดูมวยอ่ะใครดูมวยเขาจะสนับสนุนมวยพวกมวยสากลอ่ะลิโพวิตันดี
สัญลักษณ์เป็นไงนะ
สัญลักษณ์เหรอเป็นอย่างงี้
ขาดไปนิ้วหนึ่ง
<laughs> อ๋อ นี
เออ่
อ๋อ กลิ่นเหมือนยาเลยเหมือนยาเด็กอะ โอ้ย
แรงอ่ะ
เหมือนยาแก้ไอเลย <laughs> ผสมกันแล้วกระท่อมเนี่ยมึงตายเลยเนี่ยเอาละครับมาถึงถือว่าเป็นน้องใหม่ป่ะน้องใหม่สุดมั้งในเนี้ยลองดู แรงเยอะ
มีทรง
มีทรงเหมือนนี่เลยอะเหมือนกระทิงแดงเลย อ๋อคือไอ้แรงเยอะเนี่ยกลิ่นเหมือนกระทิงแดงแต่รสชาติเป็นเหมือน M150
อืม
กูว่าแม่งปรึกษา2บริษัทว่ะ <laughs> เรามาทำเป็นของตัวเองอ่ะลองดูเฮ้ยเฮียตอนนี้ใจแม่งแบบสั่นๆแล้วว่ะพี่ แม่งแบบตรงนี้แล้วอ่ะเฮียกูจะปีนเสาวะพี่
แต่ปีนเสาตรงนี้ก็ดีนะไม่เคยมีใครปีนเลยมึงก็ลองปีนดู
เอาละครับผมยี่ห้อสุดท้ายฉลามบุกฉลามบุกครับก็คืออันนี้มีมานานมากแล้วเนอะ
นานแล้ว
ฉลามบุกเนี่ยเมื่อก่อนเขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าชูกำลังคู่กับพวกพี่ที่ทำงานพวกแบบว่าไซต์ก่อสร้างอะไรเงี้ยนะ
อืม
เขาจะกินฉลามบุกกันเมื่อก่อน ลองดูครับ หอมเลย อร่อยครับถือว่าเหมือนผมไม่ได้หาความรู้นะมันเหมือนเขาใช้กลิ่นคล้ายๆกันนะทำไมก็ไม่รู้นะหรือว่ากลิ่นไอ้เหี้ยนี่มันทำให้เราคึกวะไม่เข้าใจอาจจะมีสารอะไรบางอย่างที่มันแบบว่าคล้ายๆกันอะนี่ครับผมเน่
อืม
เอาละครับผมวันนี้ถือว่านอกสถานที่ครับสั้นๆครับเป็นการรีวิวเครื่องดื่มชูกำลังครับ ถ้าให้ผมมองว่าอะไรอร่อยสุดนะว่ากระทิงแดงแม่งอร่อยสุดมันมีรสชาติที่แบบเหมือนกินน้ำผลไม้เลยไม่คือยี่ห้ออื่นอ่ะมันเหมือนแบบว่ารู้ว่ากินเครื่องดื่มชูกำลังหรือน้ำอะไรสักอย่างอ่ะแต่ไอกระทิงแดงแม่งแบบว่าเชี่ยมันอร่อยเลยอ่ะก็ทำตามคำแนะนำไปแล้วคือมีคนแนะนำมาว่าให้ลองทำเครื่องดื่มชูกำลังผมก็เอาเครื่องดื่มที่มีเฉพาะในไทยนะเพราะว่าประเทศนอกก็ตี 3ให้กูไปหาที่ไหนอะตอนเนี้ย <laughs> แล้วคือก็อยากทำด้วยไงก็เลยบอกว่า เอาละครับผม <coughs> ก็อยากให้รีวิวอะไรหรือทำอะไรนะครับก็ส่งกันเข้ามาแล้วกันแล้วว่าเดี๋ยวจะทำได้เรื่อยครับอยากให้ทำอะไรนู่นนี่นั่นโอ้ตอนนี้กูพูดลิ้นรวยหมดแล้ว <coughs> วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันกับเครื่องดื่มชูกำลังของไทยครับ6ยี่ห้อครับที่เราหากันมาได้นะครับผมขาดตกบกพร่องยี่ห้อไหนก็ขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยครับผมฝากติดตามกด Subscribe ครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆครับผมวันนี้คลิปนี้ พี่มีเสาวะพี่ขอเสาปีหน่อยดิ พี่กลับบ้านก่อนนะว่าผมวิ่งกลับนะพี่
เออเออ
วิ่งกลับนะ
เออ